คำปฏิญญาโรงเรียนสุจริต คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนของโรงเรียนบ้านหินหล่อง ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริต
และต่อต้านการทุจริต
ทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบ
ข้อสอง
ข้อสอง
เราจะปลูกฝังค่านิยม
เราจะปลูกฝังค่านิยม
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ข้อสาม
ข้อสาม
เราจะสร้างเครือข่าย
เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียน
ระหว่างโรงเรียน
และชุมชน
และชุมชน
ให้เป็นรูปธรรม
ให้เป็นรูปธรรม
และมีความยั่งยืน
และมีความยั่งยืน
ทั้งหมดนี้ เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียร
ให้สถิตเสถียร
สถาพร
สถาพร
ตลอดจิรัติกาล
ตลอดนิรันดร์กาล